โทรศัพท์ไปใส่
นะ
โทรศัพท์ไปใส่
แบตเบิด
แบตเบิด
ใช่
อืมใช่ว่าสิซื้อไหมคือว่า
โอ้
ใส่เปลืองโทรศัพท์นั่น
ซื้อซื้อซื้อใหม่ซื้อแล้วแต่ยัง
ซื้อหยังมัน
แต่ยังไม่ได้มาใช้ไง
โอ้ยข้อยบ่เห็นเจ้าใช้จักเทื่อใช้แต่โทรศัพท์ห้าปีอันหกปีที่แล้วยังเอามาใช้อยู่
ผมซื้อมาจะกลัวไปแล้ว
ซื้อมาสักกัวแล้วเดี๋ยวนี้ติดต่อสื่อสารได้บ่เจ้าอยู่ยุคใดล่ะเดี๋ยวนี้
ยัง
โอ้ยติดต่อสิติดต่อกันย่างหากันบัดนี้
อ้าวประหยัดประหยัดเน็ต
อืมมื้อนี้เสียหมดมื้อเลยบ่เห็นนี่เพราะว่าติดต่อบ่ได้อันนี้เมียเพิ่นน่ะน้องโกะไปแล้ว
วันนี้วันนี้ผมเครียด
เฮ็ดหยัง
ผมไม่มีโทรศัพท์ไง
บ่
โอ้
คือคือคือบ่เอาไปร้าน
เอาไปร้าน
เอาเอาไปซ่อม
ตังอะ ตังไง
ฮะ
ตังไงไม่มีไง
เอานั่นเอาผิดนะมื้อนี้วันศุกร์
รอตัง เอฟ ซี อยู่
โอ้เราตัง เอฟ ซี บ่ต้องซ่อมดอกคันว่าจังซั่นน่ะ
รอ
ซื้อใหม่เลย
เดี๋ยวรอ เอฟ ซี
ฝากมาให้
ฝากฝากตังมาให้เดี๋ยวผมจะไปแปลงนะ
ฮะ
ผมจะเอาไปแปลง
เอายังไปแปลง
โทรศัพท์
ไปแปลง
ใช่มันเพไง
มันเพ แล้วจะเอาไปแปลง
ใช่ผมจะไปแปลงเนี่ย
โอ้ยอืม
ที่ตลาดคุณนายนี่ไง
ตลาดคุณนายจะเอาไปแปลงอืมโอ้
ใช่ มันมันเพิ่งมันเพิ่งเพเมื่อตอนเช้านี้
<laughs> ข้อยเห็นโทรศัพท์เจ้าจักเท่าไรมื้อแล้วอันบ่เป็นตานั่น
มันมันเพิ่งมาเพวันนี้แหละ
โอ้ย
มัน
ซื้อใหม่โลด
มันสากไม่เข้า
สร้างไม่เข้าแล้วสิกู้สิกู้อันอันระบบเก่าได้บ่บัดนี้
ไม่รู้
ได้
เดี๋ยวผมต้องยิงยิงขึ้นไปข้างบนเนี่ย
อืมยิงไปหยัง
ยิงขึ้นไปตรงดาวเทียมอ่ะ
อืม เออก็พาบักแลมไปไปดมไปดมกาวแล้วก็พากันยิงบัดนี้
แล้วก็ แล้วก็เขายิงลงมาใส่เครื่องนี้ไง
เออพาบักแลมไปพุ่นไปหมอก้าวดมกาวเป็นหมอแล้วก็ไปยิงสาวดาวสาวเดือนวับๆอยู่พุ่นน่ะพุ่นไปใส่ละบักแลมนี่
เครื่องใหม่ก็ซื้อแหละแต่ยังไม่อยากใช้
ที่ไอไอโฟนสิบแปด
จะเอาเครื่องนี้ให้มันให้มันพังไปก่อนไงเขาจะทิ้ง
ไอ ไอโฟนสิบแปดแม่นบ่เจ้าซื้อใหม่ฮะ
ถ้าจะเอาไปทิ่มก็เสียดาย
โอ้โหอย่าไปที่มันก็สิได้
เอาไปทิ่มก็เสียดาย
เลยโอ้ย